ลงสีมังกรตัวที่สอง ต่อจากมื้อวาน สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานต่อเติมครับผมบ่ได้แก้ไขอิหยังทั้งสิ้นครับผมเส้นมันดีแล้วครับมาจาก ประเทศญี่ปุ่นครับอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่สิบแปดปีพู้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบแปดแล้วครับโอ้ย คือบ่ต้องห่วงครับไปม่วนตั้งแต่อายุน้อยๆเลยครับผม กะเมื่อวานนี้ลงสีมังกรตัวสีเขียวคือกันครับ มื้อนี้ก็สีเขียวเช่นกันครับผมมันแต่ว่ามันเป็นสองตัว เป็นช่างคนไทยไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นพู้นล่ะครับเพิ่นออกแบบให้กัน แต่ผมก็ขออนุญาตต่อเติมจากช่างคนก่อนเนาะครับผมเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ตั้งใจบินมาสักกับช่างนัทว่าซั่น ขอเขาพักเดือนหนึ่งพู้นล่ะมันหักเพิ่นก็เจ้าให้พักอยู่สิบห้ามื้อว่าซั่น ก็เลยมีเวลาหน่อยครับอ้ายว่าซั่นผมจองได้ห้ามื้อว่าซั่น ก็โอนค่ามัดจำมาก็จั่งได้มาสักนี่ล่ะครับ พักสิบห้ามื้อครับจองวันที่สาม สี่แล้วก็เก้าสิบอีกครับแล้วก็ วันที่สิบสี่อีกมื้อสุดท้ายสักแล้ว วันที่สิบสี่ยามมื้อแลงวันที่สิบสี่ก็สิ บินไปพักอยู่กรุงเทพวันที่สิบห้าวันที่สิบหกก็สิบินกลับญี่ปุ่นเลยครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามผลงานชื่นชอบมาตั้งแต่ ประเทศญี่ปุ่นพู้นล่ะครับ อืมอยู่เมืองอิหยังน้ออันภูอันใหญ่ๆนะครับผมก็ อิหยังก็น้อย ภูเขาไฟอะนะครับภูเขาไฟอิหยังบุนี่ผมก็ลืมแล้วล่ะครับอ้ายเพิ่นก็บอกอยู่ แบบหม้องท่องเที่ยวนะครับที่มีไอ้ฟูจิอ่าครับภูเขาฟูจิบ่ฮึแม่นอยู่บ่ อาจจะแม่นเนาะครับผมถ้าเว้าบ่ผิด <laughs> ก็เทคนิคมื้อนี้ก็ใช้เข็มเบอร์สิบสามครับผมเข็ม Elite เป็นเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ คือเก่านั่นนะครับ ก็ทาครีมชาคือเก่าครับผมอ้ายเพิ่นก็ นอนใส่อยู่ครับผมหกชั่วโมงคือเก่าครับมื้อนี้เมื่อวานก็หกชั่วโมง มื้อนี้ก็หกชั่วโมงครับผมงานสีก็ต้องเข้าใจเนาะครับผม มันก็สิไปช้านะครับเพราะว่ามัน มีมิติหลายสีครับผมดีก็เสียก็สี เขียวอ่อนเขียวแก่ก็แล้วแต่เราสิเลือกใช้ครับผมอันนี้เป็นสีเขียวกาดกินครับผม มันเป็นสีที่แบบ ผมมักเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็บอกเอาสีเขียว สีเขียวก็เออโอเคครับสีเขียวเพราะว่ามันก็งาม เป็นสีเขียวกาดกินของอีเทนอนครับผมแนะนำเด้อถ้าผู้ใดมักก็ได้ ทักมาสอบถามในคอมเมนต์ได้ครับว่าใช้สีอิหยังใช้เข็มอิหยังใช้เครื่องอิหยังใช้ไฟเท่าใดก็ถามในคอมเมนต์ได้ครับผมบ่ต้องทักแชทมาก็ได้เพราะว่าแชทเนี่ยสิให้เป็นช่องของลูกค้าเนาะครับผมเพราะว่ามัน จักจั่งใดล่ะถ้าอืมถ้าอยากเอาวิชาอีหลีก็เดินทางมาเรียนกับผมอยู่ร้านก็ได้ครับเพราะว่าผมสอนสักให้ฟรีอยู่ มีใจหรือเปล่าครับแค่นั้นล่ะผมก็กล้าสอนฟรีคือกันถ้ามาเนาะจักสิว่าจั่งใด เออแต่สิซักทักถามในแชทเนี่ยบอกโอ้ถาม ต่อไปมันก็บ่เบิดจักเทื่อดอกครับ ถ้าแนะนำว่ามันไกลกับ ไปแนะนำให้ไปเรียนสักโดยตรงครับผมให้มันมีความรู้แหน่เพราะความรู้ของผมก็น้อยๆครับมาลองป้องแป้งสักไปจั่งซี้ล่ะ ก็บ่ได้เก่งพอปานใดดอกครับก็ประมาณนั้น อาศัยว่าฝพากบ้านๆซื่อๆครับผม อาศัยว่าแก้ลายได้ซื่อมันบ่ได้เก่งหยังเลิศเลอเดะครับ ถ้าคิดว่าความรู้ผมมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์หรือว่ามา เอาความรู้ได้ครับผม ผมก็ยินดีเนาะแจกฟรีไปครับ ประมาณนั้นเลย ผมบ่ขี้ถี่บ่หวงวิชาดอกครับ แต่ว่าก็ถามมาทางคอมเมนต์ได้ครับผม ผมตอบให้เลยใส่กระดาษหยังใส่สีหยังตอบให้หมดเลยครับผม ใส่ไฟเท่าใดเนาะผมก็บอกมาตลอดทุกคลิปนั่นล่ะครับ <laughs> ก็ใส่ไฟ หกจุดห้า ครับเนี่ย หกจุดห้า เป็นเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ประมาณนี้ครับผม ก็มื้อนี้ก็สักแล้วก็ ก็แถมครีมให้อ้ายเพิ่นอีกซองหนึ่งครับผมเพราะว่าเพิ่นสิมาวันที่เก้าล่ะเป็นครีมม่อนอิงครับผมเฮ็ดให้ผิวลอกลีลอกเร็วครับผม สามสี่ มื้อนี่เริ่มจับเกล็ดลอกแล้วครับ แล้วก็ลดอาการอักเสบช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีหน่อยสียังคงทนอยู่เหมือนเดิมครับเวลาลอกแล้วๆเนี่ยก็ ก็แถมให้ไปครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆก็แนะนำลูกค้าครับผม เพราะว่าอยากดูแลหลังการขายนำก็คือรอยสักนี่แหละครับ ลูกค้าก็ดูแลผิวดีดีเลยครับบ่มีหยังบ่นอนทับนอนเต็งมื้อแลงนี่ นอนข้างเดียวครับเมื่อคืนนี่ว่าซั่นโอ๊ยมื้อนี้ก็สิได้นอนเมียบจนสอดแจ้งพู้นล่ะครับเซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็แฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเลยครับผม ได้มาไลฟ์สดช่วงท้ายครับได้คุยกับแฟนตัวยงอยู่มื้อนี้โอ้ยเว้านัวหัวม่วนกันขอบคุณมากๆครับผม ตัวจริงผมก็เว้าแบบนี้ล่ะพากย์ในคลิปนี่แหละครับเออบ่ได้ขี้องขี้หยังดอกครับบ่ได้มาดบ่ได้หล่อหยังดอกก็เว้าเสียงบ้านๆเฮานี่แหละครับเป็นคนบ้านๆครับเป็นคนบ้านนอกคนอีสานครับผมคนติดดินครับผม ไม่มีอีโก้ครับผมเดี๋ยวมื้อเจอกันกับงานแก้ไขต่อเติมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ